สวัสดีครับ พบกับช่อง DB TOYS MODEL เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานจับฉลาก Dragonball versus Omnibus Super นะครับ เดินทางมาถึงวัน F แล้วนะครับผม ก็จะเป็น Perfect Cell นะครับ เป็นเซลล์ร่างสมบูรณ์นะวันนี้ อืม โอเค ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ข้างหลัง ข้างหนึ่ง ด้านบนครับ กล่องมันจะยาวๆนะครับ แต่ว่า จะไม่หนามาก โอเค เซลล์ตัวนี้ก็ จะมาในรูปแบบเป็นกล่องพลาสติกนะครับ โอ้ ดูในช่องต่างชาติมันตัวเล็กนี่หว่าทำไมของจริงมัน ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย วันในกล่องพลาสติกอย่างนี้ ปีก สองข้างนะครับ ความค้ำนี่พอๆกับมังกรหนึ่งดาวเลยอิชิตัน ส่วนตัวเซลล์ก็มาเป็นชิ้นเดียวนะครับ อ่าไม่รวมปีกนะ อืมของจริงก็เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าตัวไม่ค่อยใหญ่เพราะว่าดู อ่าดูจากช่องต่างชาติไงแล้วแบบ เรายังไม่เจอของจริงเนาะ มาเจอของจริงนี่ สูงใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวของเซลล์ก็เป็น พี วี ซี นะครับ สามารถหักงอได้ ตรงส่วนที่ไม่ค่อยหนาๆนะครับ ไอ้พวก หัวมันอะไรเงี้ย ขามันขยับได้ แต่อย่าขยับมากเลยเดี๋ยวมันหัก อ่าส่วนปีกตัวนี้ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ข้างในน่าจะกวงนะผมว่า เสียงมันดูโปร่งๆอันนี้ถ้าตกหรือว่าทุบแรงๆนี่ก็เสี่ยงหักอยู่นะ อ่ะ ประกอบ อ่าเรียบร้อยครับ สวยอยู่นะเนี่ย ส่วนก้อนค้ำมัน อ่า ข้างนี้ นี่ อ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ดูกันชัดๆดูลักษณะกันใกล้ๆนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนิ่งๆเท่ๆ อ่า ส่วนหัวมันจะงอได้ด้วย <laughs> ส่วนหัวมันไม่มีการ ไฮไลท์สีอะไรมากนะครับไม่มีเลยแหละกับหน้ามัน จะเป็นสี ธรรมดาเลย อ่าส่วน ช่วงบนที่เป็นสีดำก็จะแววๆนะครับไม่ใช่ดำด้านเนาะ พวกหัวไหล่พวกเกาะ ด้านเนี้ย ส่วนผิวมันตามแขนอะไรนี้ อ่าเหมือนจะลงเข้มบางส่วนเนาะ ต้องมองดีๆถึงจะมองออก อ่า พวกตามเนี่ยที่เป็น สีเขียวบอกว่าเนี่ยผมก็ตาบอดสีด้วย จะลงเข้มแค่ บางจุดเนาะ เพราะว่าตัวมันลายมันดูยากอยู่แล้ว ส่วนขาก็ เป็นสีแววนะครับดำแวว รองเท้ามันก็เป็นสีเดียวเลยไม่ได้ลงเฉดนะ ผมว่าสี ผิวมันน่าจะเข้มกว่านี้หน่อยเนาะ มันจะได้ดูแบบดุดันหน่อย ตัวนี้ตัวไม่หนามากนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างสูง ส่วนรายละเอียดข้างหลังก็จะมีเป็นหางมันนะครับ นี่ แต่ว่ายืดไม่ได้เนาะ <laughs> ปีกก็เป็นพลาสติกไม่มีอะไรนะครับดำล้วนเลย สีดำนี่มันน่าจะลงไฮไลท์ยาก ได้ทำเป็นเฉดเดียว โอเคความสูงตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบ สี่อ่ะ อ่า สามสิบสี่เซนครับตัวนี้ ความสูงน่าจะพอๆกับพวกโบลี่นะ อืม ตัวค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าจะจะรีบมันจะไม่หนา มันไม่ได้หนาเหมือนพวกตัวอื่น อ่ะ ดูหน้ากันชัดๆอีกทีนึง จริงๆเซลล์ผมอยากให้มันทำท่า นี้มากเลย ยืนเท้าเอวแล้วก็แบบ เนี่ย เป็นท่าประจำของมันจะเท่มากเลย แต่ว่างานเรซินมีอยู่ท่านี้ อันนี้ยืนกอดอกมันแบบ มันเฉยไปไหม เซลล์ตัวนี้รู้สึกว่าจะฮอตสู้คูลเลอร์ไม่ได้นะ คูลเลอร์นี่ราคาพุ่งไปดาวอังคารแล้ว แต่ตรงนี้ราคาก็ ยังยังไม่เท่าคูลเลอร์นะ ราคาสูงอยู่แต่ว่ายัง สู้คูลเลอร์ไม่ได้ Perfect Cell ตัวนี้น่าจะทำเป็นงานจับฉลากมาตัวแรกนะตัวนี้ อืม อ่าเดี๋ยวเราเอามายืนคู่ทางดูนะครับ นี่สเกลก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะหนาออกข้างแต่ว่า ไม่ค่อยสูง มันยืนฉีกขาด้วยแหละ นี่ เดี๋ยวมีเซลล์จูเนียร์อีกตัวหนึ่งเรามาถัดไปนะครับผมยังไม่ได้แกะเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกันในคลิปของเซลล์จูเนียร์นะไอเซลล์ Perfect Cell อ่ะ อ่า คลิป Perfect Cell ก็ไว้เท่านี้ครับถ้าใครชื่นชอบก็เหมือนเดิมครับอ่ากดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมเซลล์จูเนียร์สวัสดีครับ